สวัสดีครับท่านนักกอล์ฟวันนี้ผมก็ ไม่ได้ทำอะไรตอนบ่ายๆคนน้อยก็เลย ออกมา drive เล่นสนุกๆแต่ผมนี่ไม่ใช่โปรนะครับ แต่ว่าอยากจะตีให้พวกเราดูเผื่อใครที่เป็น นักกอล์ฟที่มีวงดีเข้าใจวงกอล์ฟดีๆ ก็แนะนำเข้ามาทาง Socialcam ผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองตีให้ดูก่อนนะครับ ก็คงต้องซ้อมสวิงสักทีก่อนการเก็บ อ่ะผมมีมาละ ที่นี่สนามไดร์บุรพาเป็นไงครับวงสวิงผม พอจะมีอะไรแนะนำไหมครับ ถ้ามีก็แนะนำมาเลย ผมอยากจะ ตีได้สัก300หลา พยายามมาเกือบ20-30 ปีแล้ว มันก็อยู่แค่นี้ฮะ180 200แต่ถ้ามีวงดีแนะนำผมได้นะครับ แล้วพบกันครับ